โอเค ก็สวัสดีทุกท่านด้วยทุกคนวันนี้พบกับกล้วยแมนอีกเช่นเคยทุกคน ก็พอดีว่าผมเปิดชุดนี้ทุกคนนะแล้วมันออก สิบ UC ทุกคนนะครับโอ้โหเป็นชุดที่สวยมากๆเลยทุกคน ตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะไม่ออกทุกคน แต่มันก็ออกเฉยเลยทุกคนก็ในคลิปนี้ทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยกันแล้วกันสำหรับชื่อชุดว่าอะไรเนี่ย ชุดว่าชุดนักทำนายอาคอนนี่เนี่ยเป็นแบบเนี่ยแบบเวดูดวงนะอันนี้ก็เดี๋ยวไปรีวิวกันกันแล้วกันสำหรับชุดนี้กันแล้วกันทุกคนนะว่ามันแบบมันสวยสักแค่ไหนในเกมนะทุกคนนะต้องบอกเลยว่าชุดนี้เป็นหนึ่งชุดที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยเป็นชุดที่ดีแล้วก็เป็นชุดที่คุมเข่าทุกคนครับเพราะว่าชุดที่คุมเข่าเนี่ยมันมีน้อยมากในเกมนี้ทุกคนครับก็เดี๋ยวเป็นไงทุกคนนะเดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยแล้วก็ฝากคนหนึ่งไลค์กันด้วยนะฝากกด subscribe ผมด้วยแล้วก็คิดจะ UC คิดจะมี UC คิดจะเอา UC ไปเปิดทุกคนก็สามารถจัดได้เลยที่ เอ็กซ์ พี Game Store นะฮะนึกถึง UC ทุกคนนะนึกถึง เอ็กซ์ พี Game Store นี่รวมมาจากกล้วยแม่ด้วยจะได้มีส่วนลดด้วยนะจ๊ะถึงไม่รอช้าทุกคนครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมสำหรับชุดนักทำนายอากรเนาะอากรหรืออาครที่เมื่อกี้นี้เนาะบอกเลยว่าชุดนี้สวยมากๆในเกมทุกคนนะเพื่อเป็นแนวทางให้กับหลายๆคนที่กำลังจะเปิดชุดนี้กันแล้วกันทุกคนนะเป็นไงทุกคนนะไปรับชมกันเลย let's go กันเลยจ้าไปกันเลยฮะ แข็งแรงพี่เห็นหรือเปล่ามันมีซิกแพคอยู่พี่น่าเอาปืนเก็บดิพี่น่าจะเห็นซิกแพคมันอยู่ โถโถโถ
ใช่ไหม
จริง เราเอาปืนเก็บเห็นปะเห็นซิกแพคปะมันแค่แบบมัน lean ไงมัน lean ไง lean จนแบบมันติดเนื้อ <laughs> lean ไง
เห็นยันกระดูกเนี่ย
อืมผมเด้งเหรอเออมันมีเฮ้ยตรงไหนพี่นัทพี่นัทพี่นัททางเข้าเลยพี่
เป็นตัวข้างล่าง
Watch out!
ทางเข้าพี่เลยอ่ะใช่
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นมาเหรอพี่อยู่ไหนอะพี่นัท พี่นัทข้างล่างพี่
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลองส่องก่อน
เอาปะล่ะ
โอเคพี่นัทได้พี่ไหวไหวไหวพี่นัทไหว ล่างซ้ายพี่
โอ้ย
ไอ้นี่จะยิงเพื่อนพี่ไอ้จะยิงพี่ผมไง เป็นไงพี่นัทกล้วยเท่ไหมพี่
ทำไมมันกระตุกอ่ะ
โอ้โห พี่นัทกล้วยเท่ไหมพี่
แก้ว
นั่นบีขึ้นมาพี่ พี่นัทข้างล่างพี่
กำลัง
ระวังพี่ระวัง เอาดิพี่นัทกล้วยเท่ไหมพี่
ปั๊มยา
พี่นัทกล้วยเท่ไหม
แก้วแก้ว แก้วเลย
พี่นัทของมันเยอะมากพี่นัท
เจ็บเลยปั๊มยา
โอเคโอเคสวัสดีครับพี่ก้อยเอ้ยสวัสดีครับคุณก้อยสวัสดีครับ
ลั่นลั่นลั่น
พี่นัทระวังคนนะพี่ตรงนี้มันมีคนชอบลงมา แล้วก็พี่นัทเจอผียิงผีนะพี่มันจะมีให้เก็บของอยู่อะ เป็นผีอะ
ได้
ได้ยาม
โอเคครับ
พี่นัทพี่นัทพี่นัทปะเหมือนจะมีมันยิงหมดแล้วพี่ไม่เจอผีแล้ว อ่าจัดไปเลยครับชอบดูทุกๆวันเลยขอบคุณมากๆเลยครับ น่ารักมากพี่นัทเดี๋ยวก็ไปเช็คตรงที่ชุบนะพี่
โอเคครับ
จัดไปครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณสำหรับเอ่อ follow ให้กันด้วยนะครับใคร follow กันผมมากๆเลยนะครับตอนนี้เออทุกคนผมฝากไป follow บ้านแดงหน่อยทุกคนนะตอนนี้บ้านแดงผมกำลังจะกำลังที่จะเออเขาเรียกว่าไงจะจะจะหมื่น sub ละเดี๋ยวผมจะทำ คิว แอนด์ เอ หน่อยถ้าหากครบหมื่น sub สมก็ว่า ยูฮู พี่นัทใครจูเท่ไหมพี่
เท่อยู่แต่ล่วงง่ายไปหน่อยมันไม่มีเสื้อมีอะไรเลย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยตัววิ่งวะ
เท่ อยู่เฮ้ยอะไรพี่เอาเด็กพี่นาดิ
ข้างหลัง
เอาดิพี่นาดิ
ใครวิ่งมาไม่รู้
พี่นาดิเสร็จ kluayman นะถ้าถ้าถ้าหาชาร์จเสร็จเสร็จ kluayman นะ
ยิงยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
โอเคนั่นโอเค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  อะไรยิงให้
มีปืน เอ อาร์ ปืน
ไม่ผมเป็นผมพี่นัทไงเพราะพี่นัทเขายิงไม่ได้ไงก็เดี๋ยวเรายิงให้แล้วกัน ไม้กวาดมันอยู่ทั่วแมปเลยครับจริงมากแต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้ขี่ไม้กวาดเลยลืมตลอดเลยว่ามีมีไม้กวาดตลอดเลยอะชอบลืมว่ามีมีไม้กวาดในอีเวนต์เนี้ยแล้วก็แบบชอบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วลืมไปเลยว่ามีไม้กวาดอะไรตลอดเลยอะ พี่นัทข้างหน้าพี่
ซ้ายมือรถยิงไม่ได้นะ
โอเคโอเคลงไงพี่
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
อ่ะงั้นระวังพี่นัท อย่าหิวว่ะพี่นัทบอกมันดิพี่พี่นัทบอกดิ พี่นัทบอกมันดิพี่
เปิดไมค์แป๊บ ผมไม่ได้ยินหรอก ทำไมล่วงง่ายอย่างมาชุดเนี้ย หรือว่าเราบอทวะ
<laughs> เออมันเป็นมันมันเป็นเพราะชุดพี่จริงพี่นัทมันเป็นเพราะชุดชัวร์เลยว่ะเนาะ เฮ้ย มันเป็นเพราะชุดหรือเปล่าวะ เออ มันเป็นเพราะชุดแน่ๆเลยว่ะ
อ่าใช่
โอ้เอ้ยเปิดทำไมวะใครจงใครจูเนี่ยเนาะพี่เนาะ โอ้ พี่นัทตอนนี้พี่ชูพี่พี่ก้อนให้พี่นัทก่อนพี่นะ โอ้ย กู <laughs> กูมึงให้แท้
เฮ้ย
พี่นัทเดี๋ยวกูเข้ามาก่อนพี่มันน่าจะอยู่ไกลๆแต่อยู่ก็ไม่รู้ฝั่งไหนเหมือนกันว้าวอุ้ยกล้วย อ๋อน่าจะเป็นเพราะว่าเกาะหนึ่ง พี่นัทตรงไหนวะพี่
เก็บเสียงเนี่ยฝั่งไหนวะน่ะ
เออเนี่ยมันยิงมาวะพี่
ไม่รู้
เฮ้ยพี่มันยิง ยู เอ็ม พีมา
แปดสิบป่ะ
เฮ้ย ยู เอ็ม พี ทุกคนเอาได้เหรอวะพี่
ไม่ใช่ยูพี
เนี่ยมันเนี่ยมันขึ้นขึ้นคิวฟีดไม่มันขึ้นคิวฟีดว่า
ใช่
ยู เอ็ม พี พี่
เอ้าอยู่มัน
เออ
ยิงได้ไกลขนาดนี้เหรอ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยขอเก็บของก่อน
เฮ้ย
พี่มันอันนี้มาพี่มันไอยิงปืนปืนปืนคกมาวะ โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้
พี่ฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อยู่ไหนวะ
Watch out!
บ้านปะเอ้ยหลังคาหลังคาหลังคา
อ๋อพี่หลังคาหลังคาหลังคา
หลังคาเนี่ย
เอาดิเวอร์
น็อกไปดิ
เอาดิเดี๋ยวกล้วยเองเดี๋ยวก็แมนเองเดี๋ยวก็แมนเอง
รถอยู่คนเดียวอ่ะ เออ
นะเก็บอันนี้ก่อนเก็บยังวะเก็บไว้เนาะ
รถรถมันอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่นี่ นี่พี่นี่
เอามาดิ
เอามานี่ เฮ้ยหาไม่เจอพี่ทำไมตัวนี้มันไม่ขึ้นมันไม่มันไม่ขึ้นรูปทิศวะพี่มันก็อยู่ใกล้นะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวส่องก่อนพี่
Watch out!
เนี่ย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเอง
บ้านเนี้ย
หิวมากเหรอหืมหิวมากเหรอ
มีอีกไหม
หมดพี่หมดหมดหมด
เพื่อนอยู่ไหน
พี่นัทตอนนี้นะใช้เพจสกาเนาะ
ใช่ครับ
โอเค กัดฟันก็ว่า เพิ่งจะชมไปเออโอ้ล่วงเลยเมื่อกี้นี้ไม่มันแต่ว่ามันไม่ขึ้นทิศไปทุกคนมันระยะแค่นี้เองนะแปลกว่ะ ยู เอ็ม พี อะ ระยะนี้มันต้องขึ้นทิศดิเนาะหรือว่ามันเก็บเสียงมันก็เลยแบบว่าแบบไม่ขึ้นขนาดนั้นเลยวะแต่มันก็ใกล้แค่นี้เองนะ แต่มันไม่ขึ้นมาเป็นแบบเก็บเออแบบไม่ขึ้นเก็บทรงเก็บเสียงอะไรเลยอะ
เงียบมากเลย
ว่าไงพี่
เออไม่มี skin รถนะ
พี่นัทใครพูดว่าอะไรนะไหนไหนไหนลองใส่ตัวเองสิ
ไม่มี
แล้วแลมโบล่ะแลมโบเขียวล่ะ
เนี่ยไม่มี
แล้วแลมโบเขียวอะ ไม่พี่นัทใส่ของพี่นัทใส่พี่นัทใส่ของตัวเองเลยใส่ของตัวเองเลย
แสดงว่ายังไม่ได้ดาวน์โหลด เนี่ย
ไหนแลมโบเขียวอะ
มันไม่ได้ดาวน์โหลดมา
เออนี่มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
เออนี่ใส่ของเราดีกว่าเนาะมี skin ด้วย ซาพี่นัทลองคนตรงนี้นะพี่
Watch out!
ลองสงอไหม พี่นัทขอขับวนๆก่อนนะพี่ เช็คของก่อน พี่มีคนพี่นัทมีคนพี่นัทมีคนพี่
มีปะ เอ้ยมีตัวยืนอยู่เอาดิ
ล่วงล่วงล่วง
กี่ตัว
หาอยู่พี่
เป็นกี่ตัวครับ
เหมือนต้นเดียวเดียวพี่นัท พี่นัทพี่นัทพี่นัทมามาวิ่งผ่านผีอะพี่มันจะมีของให้เก็บอยู่ เนี่ยพี่นัทมามาวิ่งผ่านผีอะ เนี่ยพี่นัทเนี่ยพี่นัทอยู่ไหนวะ <laughs> เนี่ยพี่นัทเก็บไอ้ลูกไอ้ลูกกระโปรงอะใช่
เขา ใครมันมาตั้งอันนี้วะเนี่ย ใครมาตั้งบังเกอร์วะเนี่ย
มันคือมันพี่มันคือมันมันคือมันมันมัน มัน มันคือมันพี่ คือจะได้ยินเสียงเท้าชัดขึ้นอยู่กับหูฟังครับ
ข้างหน้ากล้วย
ข้างหน้ากล้วย ขึ้นอยู่กับหูฟังเลยครับเราหูฟังแบบไหนอะไรเงี้ยมันอยู่กับว่าแบบเราอินเราชอบเราเข้ากับหูฟังแบบไหนมากที่สุดอะไรเงี้ย มันก็จะสามารถได้ยินชัด คืออย่างพี่ใช้หูฟังตัวนี้พี่อาจจะบอกว่าชัดแต่ว่าแบบบางคนมันใช้แบบเอ๊ะไม่ชัดเลยว่ะอะไรเงี้ย คือมันจะมีเขาเรียกว่าประเภทของหูฟังที่แบบว่าเราเราเราแบบเข้ากันได้อะไรเงี้ย บางคนชอบ in-ear บางคนชอบแบบ earbud อะไรเงี้ยทำไมกูไปไหนวะ จริงแล้วใครจะแบบกับพี่นัทวะเรื่องจริงเลยก็มาดิวะอืม
โอ้ กดไปดิ
พี่นัทพี่นัทซ้ายมือพี่ นัทได้ยินปะ นี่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 
ได้ยินครับ
เอาดิพี่นัทไงดิพี่เอาไงดิพี่
เอาละ
เอาปะล่ะนายคิดว่าไง ก็แค่นั่งรอแล้วตอนเนี้ยนั่งรอแล้ว
ไป
เหมือนจะฝั่งนี้พี่นัทหรือว่าฝั่งนี้วะพี่ หลุมมันน่าจะหลุมพี่นัทลองเช็คหลุมก็ได้ไหม พี่นัทขอเออถูกต้องพี่ขออนุญาตขอขอฝั่งนี้เออสวยสวย เฮ้ยพี่นัทเหมือนจะไม่ใช่หลุมพี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เหมือนเหมือนเป็นหลุมฝั่งนู้นอ่ะ
เชลเตอร์นะ
มันคือหลุมเออมันคือ shelter ฝั่งนู้นอ่ะ พี่นัทก็เห็นแล้วพี่ ขอเป็นคูณสี่ก็ได้ไม่ไม่ไม่ รอดีกว่า หลังหินพี่นัทเมื่อกี้ไหนวะหลังหินหน้าเราเนี่ยพี่จูบเลย เอาไปแล้วพี่ เอ้ยหายพี่นัท เมื่อกี้มันหินนี้เลยอ่ะ เฮ้ย
มันเหาะไปแล้ววะ
เฮ้ยมันจะห่อไปไหนไกลอะพี่มันต้องขับรถถ้ามันจะไปไกลขนาดนั้นอะ อุ้ย
นี่ไง
ไหนอะ
ข้างหน้าต้นไม้หน้า
ไหนอะ โอเคเห็นแล้ว
ต้นไม้หน้า
ล่วงพี่
ต้นไม้
ล่วงอีกพี่หมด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 
สวย
มาดิวะ ใครมันจะไหวกับนัดเก้านิ้ววะ เนาะ
เยอะแยะ ที่ทำไมเสียงเป็นเสียงเป็ดอย่างนั้น โดนมา
มันใส่ <laughs> มันใส่หัวพี่ มันใส่หัวอยู่ พี่นัทกระสอบไหมพี่เราเหมือนเหมือนพี่เพิ่งซื้อของมาไม่ใช่พี่นัท พี่นัทเพิ่งซื้อของมาไม่ใช่เหรอวะ
ไปไป
อะไรพี่ โอเค พี่หลังต้นไม้ป่ะวะ
เปลี่ยนรถนะ
ผมรับทราบพี่
ทำมันหมด
เฮ้ย น้ำมันพี่นัทรถมาพี่
เฮ้ยรถมารถมาเปิดรถมา
น้ำมันหมดอายุ ดูได้แล้ว
ไปแล้วครับ
โอเคครับ
โอ้โห
ว้าวพี่นัท
ไม่ได้
ไปไปไป พี่นัทก็ไม่เห็นเลยวะไหนวะ โอเคเห็นละ
ดูหลังด้วย
เหมือนจะอยู่บนเขาเลยพี่
รถเรายางแตก
โอเคโอเค โอเคโอเค
ต้องหารถเปลี่ยนละ
อุ้ยโดนว่ะเฮ้ยเวอร์คือโดนได้ไงวะ <laughs> โดนไปหนึ่งนัดเมื่อกี้
ไปรถเมล์
โอเคพี่ขอบคุณมาก
หารถที่ไหนนะครับเนี่ยเรา
เอ่อหน้านี้ก็ได้พี่ตรงหน้าตึกจะมีอยู่เออโปรว่ะน้องคิวเนาะ เวอร์เมื่อกี้ยิงมั่ว พี่นัทข้างหน้าพี่
ไปข้างหน้าด้วย
มาดิวะ อ๋อ
เอารถมาเลย
เฮ้ยได้ข่าวดีมาวะไปดิพี่นัทเปลี่ยนรถกันพี่ Let's go โอ้ย คือรถเรามันไม่ไม่ไม่แดงคือมันไม่มีแรงขับเหรอพี่ พี่นัทฝั่งนี้ไม่มีคนไม่ใช่เหรอพี่เราจะมาปิดรถตรงนี้ไม่ใช่เหรอพี่นัท
โอ้โห
Watch out!
พี่นัท
ฮะ
เราจะ
ไม่นึกว่า
หารถไม่ใช่เหรอพี่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอฝั่งนี้
นึกว่าจะกลับไปเอาเงินไง
Watch out!
ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน
แป๊บนึงรถเรามันไม่สมประกอบอ่ะ
เฮ้ยพี่นัทซ้ายพี่วิ่งอยู่นะ
ข้างหน้ากล้วย
เอาดิ ร่วงพี่
เปลี่ยนรถก่อน ตึกนี้น่าจะมีนะ
หมายถึงว่ามีรถเหรอพี่
ใช่
อ๋อโอเค อืมเออ ชงไปอย่างสวยเลยอ่ะ ใช่เขาว่า มีมีรถเหรอพี่มีใจ มีคน มีของเอออะไรอย่างเงี้ย ใช่ <laughs> จบ จบสิ้น เออยังไม่ยังเออยังไม่สุดเลยเมื่อกี้ว่าจะหมดไอพี่นัทกระสุนกล้วยหมดว่ะพี่นัทพากล้วยไปซื้อของหน่อยดิพี่พี่นัทมาสามารถแบ่งได้สักสักกระสุนไหมพี่ พอดีตอนนี้เหลือแค่ห้าสิบอ่ะ
เอาเท่าไหร่
โอ้โห ตามแต่พี่นัทจะศรัทธา love love จริงๆพี่นัทแกนิ้วมือไม่ครบเหรอครับ <laughs> ครบครบครับครบ แค่ชื่อเขาชื่อว่าเก้านิ้วครับน้องแต่ทุกอย่างครบหมด อืม เก้านิ้วเรื่องจริงไหมพี่
ต้องมาเช็คของดูอ่ะ
โอ้ย อุ้ยต้องมาเช็คของนะครับคนดูโอเคนะ ของพี่กล้วยกี่นิ้วของพี่กล้วยเอ่อ ไม่เยอะมากสิบสองนิ้ว
เปลี่ยนรถครับ
โอเคครับโอ้โห <laughs> อันนี้คือเบรกมันพังเหรอพี่ โอ้โห ไปจ้า ไม่ใส่ชุดเปรตเหรอครับเอ้ยโหชุดพี่นัทเขาบอกว่าชุดที่พี่ใส่เหมือนชุดเปรตพี่พี่คิดว่าไงวะ
<laughs>
<laughs> คือแปลว่าอะไร คือแปลว่าอะไรพี่นัท
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ อาจจะยังนะ อ่าพี่นัทก็อยากเป็นเกาะพี่เอาไปอะไรแบบนี้
ได้ครับ
น่ารักมากเลยชา ชุดเห็ดปวกก็ว่ากำบัดแล้วก็ <laughs> เพิ่มอยากเพิ่มนิ้วไปยันเฮียวดีเฮ้ยพี่ขวา
รถขวากล้วย
เจ็บมากพี่ ร่วงหนึ่งพี่ ร่วงสองพี่โอ้ยตัวเดิมเลยดีหว่าไอ้ที่มันเก็บเสียงอะพี่ที่มันยิงพี่อะ
เหมือนมี shelter นะยิงแกมาอยู่
โอ้โหโอเครับทราบ พี่นัทมี เอ็ม จี พี่
คนเนี้ย
Watch out!
เอ็ม จี ก็แมนยังไม่ได้อัพเลยอ่ะไม่มีแรงยิง อืม
ทำไม เอ็ม โฟร์ ไม่มี skin วะน่ะหรือว่ายังไม่ได้ดาวน์โหลดอีกวะนะ
พี่นัทจบเกมนี้นะพี่ <laughs> จบเกมนี้นะพี่นัทไปโหลดให้เรียบร้อย โอเคนะพี่นัทก็อยากเก็บกระสุนนะพี่เก็บส่วนส่วนมาได้ปะ
เปลี่ยนรถ
Watch out!
โอเคโอเค ทำไมน้ำมันเราหมดไวจังวะพี่นัทน้ำมันเรามันเราหมดไวไวอะพี่เพิ่งขับมาได้แค่ตรงนี้เองนะ
มันเปลี่ยนรถก่อน มันให้ไม่เยอะให้นิดเดียว
จริง เรื่องจริงเลย
เศรษฐกิจไม่ดี
เศรษฐกิจไม่ดี โอเค ใครจะไหวกับกล้วยนัทไม่ใครจะไหวกับนัทกล้วยคือของ kluayman คือแบบมัน ทำลายอยู่แล้ว แต่ว่าใครจะไหวกับนัทเก้านิ้วดีกว่า อืม
โอ้คุณขับรถให้เนี่ยนะ
<laughs> เอา
คิว
ไม่คือถ้าหากคนขับรถไม่ดีอ่ะ มันก็คือยิงไม่ได้นะครับ อืมทุกอย่างมันจะต้องเกิดจากคนขับรถครับ
ใช่ไหม
นั่นแหละจริง ไอพี่ไม่ทางขวามันเหมือนไม่อ๋อมันเป็นวงนี่หว่าว่ามันเป็นแสงเลยวะ เจอนัดเก้านิ้วจริงร้องทุกลายอ่ะเจอนัดเก้านิ้วอ่ะต้องมีร้องอ่ะ ร้องไหมพี่ ตอนที่เจอนี่คือร้องไหม
พูดได้อะ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงเจอในเกม <laughs> หมายถึงเจอในเกมอ่ะพี่ โอ้กู
อ๋อ
<laughs> ดูเขา ฝั่งมุกไอ้ฝั่งมุกอะไรอ่ะในเกมมีฝั่งมุกครับน้อง เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงพี่อะไรวะ ไม่มีนะ คือคือตอนนี้มันเฮ้ยพี่มีคนมา
เฮ้ยขวาก็
โอ้พี่สองตัวพี่แต่ไหวว่ะแต่นัดเฮ้ย พี่นัดเจ็บมากพี่เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
เฮ้ยมีมีมีตัวมาอีก เอาดิ ข้างนอก
มีพี่มีคนหนึ่งพี่มีคนหนึ่ง
ตัวเดียว
มีมีมีสองตัวพี่
อยู่ไหนตัวเดียว
สองตัวสองตัวสองตัว
เฮ้ยตัวเดียวกล้วยสองตัว น้องแล้ว
Watch out!
สวยมันไม่ได้ชุบตัวเองนะตัวนี้
โอ้ไม่โดน อีไม่โดนไอ้ตัวนี้ไม่มีคนเหรอวะกูก็ยิงตัวนี้ไปเถอะ
ไม่มี
<laughs> เออแม่พี่ไอ้ปีแปลว่ามันโดนยิงไปแล้วตัวที่มันยิงตุ๊กก็ยิงตอนแรกอ่ะ
ไอ้ตัวนี้หมดแล้ว
เดี๋ยวก็ลากไปว่ะ เมื่อกี้ก็ลืมไปลงมาไม่มีกระสุน ยู เอ็ม พี หิวไปหน่อยเมื่อกี้นี้ ช้าไปนิดเดียว อ๋อมันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเออเมื่อกี้มันเห็นตรงนี้นะ แต่ว่าเมื่อกี้มันเหมือนมันไม่ใช่เลย เอาดีว่ะ <clears throat> สวัสดีค่ะดีครับก็สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
打て運命を最後の一人になるまで仲間の夢背負って進め絶望暗闇さえも越えてゆく。無音の森風が走るスコープ越しに見なるまで一瞬が命取り。
พี่นัทโหลดทรัพยากรก่อนพี่เดี๋ยวก้อยรอ
เอาแล้วมันเข้ามาอะไรตอนนี้เนี่ย พอนับเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก้อยรอพี่นัทโหลดเสร็จแล้วบอกแล้วกันนะทรัพยากรทรัพยากรให้พร้อมก็ได้ชิวๆ ไอ้เลยก็จะให้โหลดทรัพยากรไงแต่เขาก็คือกดมาแล้วไง